สวัสดีจ้าลุงขายข้าวนะจ๊ะทุกคนน่าจะเห็นลุงอยู่แล้วว่าขายข้าวไปแล้วทุกวันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ที่จริงแล้วไม่ใช่ลุงขายข้าวนะครับ skin เหมือนกันเฉยๆไปซื้อมานะ เอาละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ เนี่ย เราจะมาทำภารกิจกัน เราจะพาไปดูครับ เลเวล 1เนี่ยเราสามารถทำงานได้ทั้งหมดกี่งาน และมีงานไหนบ้างที่เราทำได้ สำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเลเวล 1ทุกคนนะครับไปดูกันเลยดีกว่าไหม แต่ว่างานนี่มีกี่งานเนี่ยผม ก็ไม่แน่ใจนะทำคลิปก็ลืมนับเหมือนกันเอาเป็นว่าเราไปนับกันในคลิปเลยนะแล้วผมก็ได้สมัครรหัสใหม่มารหัสเลเวล 1เห็นจะเห็นชัดๆเลยนะครับสมัครมาใหม่จริงๆนะเลเวล 1เพื่อทำคลิปนี้เลย เดี๋ยวก็จะมีการทำคลิปเลเวล 3หรือว่างานผิดกฎหมายทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวรอดูนะ เอาครับประเดิมด้วยงานแรกงานหลอมเหล็กที่ทุกคน ได้มาทำกันตั้งแต่เริ่มเนิ่นๆเวล 1เลย ทุกคนหลายร้อยคนนี่มาทำกันที่นี่ นะจ๊ะ เป็นงานที่ยอดฮิตมากให้เราเดินเข้ามาทำงานได้เลยนะตรงนี้ ครับ เดินมาตรงนี้จึ๊บ มาเอาเหล็กก่อนแล้วเอาไปหลอมครับ ง่ายๆครับงานนี้ ไปกันเลย เอาเหล็กใส่เครื่องไปเลย แล้วหลังจากนั้น มากดเครื่องหลอมเหล็กด้านล่างตรงนี้ ทำกันเยอะมากและเด็กใหม่อู้เป็นงานเก็บเลเวลนะงานนี้ครับอ่ะหลอมเสร็จได้ตังค์ได้เวล งานขนถังรังสีครับผมตรงนี้เลยงานเลเวล 1นะเป็นงานที่ไม่ค่อยเป็นคนมาทำสักเท่าไหร่เป็นงานเก่ากึกแล้ว แล้วก็มาขึ้นสมัครงานเสร็จมาขึ้นรถนะครับ รถถังรังสี เอาสักคันนะ ขับขึ้นไปตามวงแดงๆเลยนะจ๊ะ เอาละเอาละเอาละอึ๊บตรงนี้ขึ้นได้นิดหน่อย ขับเข้าวงเลยปั๊บใกล้ๆ เอาเรียบร้อยไม่ขึ้นจุดแดง หรือว่ามันบั๊กวะอ๋อจำได้แล้วแต่ตอนนี้งานมันบั๊กเอาเป็นว่าไม่มีคนทำอยู่แล้วแล้วมันงานก็บั๊กแล้วว่าทำไม่ได้นะครับตอนนี้ ไปงานอื่นต่อ งานสีข้าวครับผม งานนี้เป็นงานที่ เราจะต้อง เอาข้าวไปสีในโรงงานสีข้าวนะครับ ก่อนอื่นเลยมาสมัครงานกันก่อน อย่าเพิ่งรีบไปไหนสมัครงานก่อน ทำตามขั้นตอนง่ายๆจ้ะ อย่างแรกไปเอากระสอบข้าว ตรงนี้ แล้วนำไปใส่เครื่องสีข้าวด้านบน นี่หลังจากนั้นรอเครื่องสีทำงานครับ แล้วเราก็จะได้ข้าวมาเราสามารถเอาไปทำอาหารได้นะจ๊ะ ปรุงอาหารต่างๆ แค่นี้ง่ายๆมาก หรือขายผู้เล่นก็ได้นะงานนี้ อ้าว ไปกันต่อเลย ตรงนี้จะเป็นงานเย็บผ้าแล้วก็ส่งผ้านะครับ สถานที่เดียวกันเลย ก่อนอื่นมาเย็บผ้ากันก่อนครับ ตรงนี้กด N เพื่อนำผ้าไปเย็บตรงนู้น จึ๊บอ้าวตรงนี้กดไม่ได้ กระโดดขึ้นไปอีกนิดนึง เพื่อเย็บผ้า ปั๊บ เสร็จแล้วได้ผ้ามาครับ เอาผ้าไปเก็บไว้ตรงนี้ นี่ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะ ต่อไปเราไปส่งผ้าครับ เดี๋ยวเอาผ้าใส่รถก่อนนะ จุดสมัครงานอยู่ด้านหน้าตรงนั้นเลย เราสามารถเปลี่ยนชุดเป็น คนส่งผ้า แล้วก็มาเอาผ้าขึ้นรถปุ๊บปั๊บรถก็จะมีอยู่หน้า ข้างหน้าโรงงานเย็บผ้า <laughs> อ่ะ เก็บผ้าไปเรื่อยๆ เดินทางออกจากโรงงานมาที่ร้านสกินครับ ร้านสกินจะอยู่ตำแหน่งเรียกว่าโรงพยาบาล ด้านหน้าโรงพยาบาลเลยนะครับร้านสกินนี่จะมีจุดแดงๆตรงนี้ ให้เรานำผ้าลงรถปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะ ปุ๊บอ่ะเสร็จแล้ว ที่นี่คืองานผลิตรถยนต์ครับผู้เล่นใหม่ จะมีหลอมเหล็กกับผลิตรถยนต์ที่เป็นยอดฮิตสำหรับการเก็บเลเวลเนาะเอามาสมัครงานเลยครับครับ เดินตามวงแดงเลยครับ ง่ายๆนะงานนี้ เป็นงานเริ่มต้นเลเวล 1แล้วก็มาจุดแดงปุ๊บอ่ะไปต่อครับไป ตรงนี้ ประมาณ4จุดนะสำหรับการผลิตรถยนต์ ทำง่ายจริงๆ <laughs> เอาเลยขึ้นที่ไปยังจุดต่อไปครับผม อีก2จุดสุดท้าย อันนี้น่าจะเป็นท่อรถใส่ท่อเข้าไปเลยนะ ตรงไหนจุดวงแดงๆตรงนี้ปั๊บ เลเวลก็ได้บวก6เลย เสร็จละ เหลืออีกที่หนึ่งครับ สุดท้ายใส่เครื่องยนต์นะ ปึ๊บขั้นตอนสุดท้ายก็น่าจะเป็นอาเซเซนได้เลเวล EXP แล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง เสร็จละ อยู่ที่โรงงานเก็บขยะครับ หรืองานเก็บขยะนั่นเอง เดินเข้าไปใน สำนักงาน แล้วมาเปลี่ยนชุดเป็นชุดพนักงานเก็บขยะ หลังจากนั้นให้เราเนี่ย ไปขึ้นรถ ขยะเพื่อไปเก็บขยะตามจุดต่างๆที่มีกำหนดเอาไว้ ในแผนที่นะ เอาครับมาถึงจุดแรกครับ เก็บไปเลย จุดแรกเก็บเสร็จ เอาขึ้นรถ ถังขยะเรียบร้อยไป เดินทางมาถึงจุดที่2แล้วจ้า เก็บขยะด้วยกัน3จุดนะ ปั๊บ ช่วงนี้มีคนทำเยอะมากเลยช่วงปิดเทอมนะครับ ถึงจุดที่3แล้วครับจุดที่3จุดสุดท้ายเลย ลงรถแล้วเราก็เก็บขยะกันรอบสุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายนำขยะมาทิ้งที่นอกเมืองตรงนี้ เรียบร้อย เสร็จสิ้นจ้ะ อยู่ที่เขื่อนครับกับงานถอดแกนสะสมพลังงานงานเลเวล1นะไม่ต้องพูดเลเวล1ก็ได้เพราะว่าเลเวล1ทุกงานเปลี่ยนชุดเลย รอบนี้จะเป็นชุดพนักงาน ถอดแกนสะสมพลังงานนะครับ กด N ครับเหมือนงานอื่นๆเหมือนกันเลยกด N เพื่อถอดแกนสะสมพลังงาน ปึ๊บ เสร็จแล้ว เดินไปด้านล่างครับเพื่อนำแกนสะสมพลังงานไปวางไว้ ชึบ โอ้ย easy มากงานนี้รวดเร็วทันใจ อยู่กันที่งานดาวทะเลครับอยู่ริมทะเลเลย มาสมัครงานตรงประภาคารตรงนี้ไม่ช่วยได้เปลี่ยน เขาจะให้เราเก็บดาวทะเลประมาณ3ตัวเพื่อนำไปแพ็คนะครับ แพ็คแล้วก็เอาไปขายเลย นี่1ตัวจึ๊บ ตัวที่2เก็บไป และสุดท้ายตัวที่3ครบ3ตัวผมเอามาแพ็คเลยนะครับ อยู่กันที่เหมือง Morgan City งานเลเวล1งานขุดเหมืองนะสถานที่ก็คือหุบเขาใน GPS สถานที่ต่างๆนะไม่อยู่ในแผนไม่อยู่เขาเรียกว่าไปอยู่ใน งานถูกกฎหมาย อย่างแรกเลยมาซื้อจอบก่อนเลยครับซื้อจอบซื้อพลั่วเพื่อเอาไปขุดนะ ราคาเบาๆก็300 บาทเองง่ายๆโอ้ยคนมาขุดกันเยอะมากๆเลย แล้วกด N จ้วงขุดไปเลยครับกด N จ้วงขุดเข้าไป เดี๋ยวบางทีก็จะมีรหัสขึ้นมาให้กดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็รอกดกันด้วยนะ แบบนี้เลย ปึ๊บอ้าวเต็มกระเป๋าแล้ว เราเอาแร่ไปสกัดครับ ตรงนี้ จะมีเครื่องสกัดแร่อยู่ ปั๊บ พอสกัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้แร่นั้นมาเรียบร้อย งานขนส่งลังสินค้าจ้า งานนี้เขาจะให้เราเนี่ยใช้รถ เรียกรถอะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับ สมัครงานก่อนด้วยการเปลี่ยนชุดเข้าทำงาน ขับรถครับเขาเรียกว่ารถอะไรวะจำชื่อรถไม่ได้จังหวะแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นรถขนของนะครับ สตาร์ทรถเลย ไปตามจุดแดงที่เขา mark เอาไว้ให้ เนี่ยจุดแดงนี่คือจุดเอาสินค้าหลังสินค้าครับได้มาแล้วเอาไปขึ้นรถบรรทุกเลย ตรงนี้ อ่ะเสร็จแล้วง่ายเองเมื่อเราออกงานเราก็ได้เงินเราก็ได้ EXP ก็ EXP ได้แล้ว โอ้ยรถใครเนี่ยสวยดีของงัดหน่อย <laughs> มันงัดรถได้ด้วยนะ ดูดิ นี่คืองานที่เด็กใหม่ควรทำขนส่งไข่ไก่จ้ะ กดสมัครงานเลยจ้ะ ไปหารถมาสักคันหนึ่งที่ว่างๆแล้วเราก็เอาไข่มาใส่ไว้ในรถครับ ไข่อยู่ด้านในกระท่อมนะ เอ้ามีไข่อยู่แล้ว เราไม่ต้องเสียเวลาไปเอาไข่ในกระท่อม เรียบร้อยแล้วก็ไปส่งทีนี้ เดินทางเข้าสู่เมืองถึงในเมืองแล้วครับร้านค้าร้านไก่ แล้วต้องมาส่งไข่ไก่ เข้าท่าดีนะ ไข่ไก่สีฟองครับส่งให้เรียบร้อยนะ ปั๊บ 1 2 3 4สุดท้าย เราก็จะได้รับเงินเรียบร้อย โอ้ง่ายดายจริงๆงานตัดไม้นะครับสามารถเอาไปสร้างอาวุธได้งานนี้ อ่ะ ไปลุยกัน สมัครงานได้เลยจ้ามาครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้พวกเรานะครับ ไปซื้อเลื่อยมา แล้วก็วิ่งตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่ มีคนทำงานอยู่เหมือนกันเยอะแยะมากมายเลยครับ จากนั้นกด N นะครับ Ammunition เนี่ยอาจจะขึ้นเลยนะตอนทำหรืออาจจะขึ้นครั้งที่สอง ที่ทำ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ขึ้นตอนแรก ปึ๊บตัดไม้ทำลายป่าเรียบร้อย แล้วก็เอาไม้ไปแปรรูปครับ ตรงเครื่องตรงนี้เลยเครื่องแปรรูป กด N ครับผม รอสักครู่นะ ชึบไม้กำลังมาแล้ว กำลังจะแปรรูปให้คุณนะครับ ไม้จะแปรรูปให้แบบนี้เลย จึ๊บ เรียบร้อยได้มาละไม้ งานเช็ดกระจกครับงานนี้เสียวๆหน่อย ไปลุยกัน มาตรงนี้เลยครับ ขึ้นสมัครงานปั๊บ นี่ก็จะมีลูกศรซ้ายขวาล่างบนอะไรอย่างนี้ เวลาเราจะหยุดเนี่ยให้เรากดวงกลมครับ หยุดในกดวงกลมนะ กดวงกลมเสร็จกดไอ้ปุ่มตรงกลาง มันจะทำความสะอาด cleaning กระจกนั่นเอง ทำความสะอาดเสร็จก็จะได้รับเงินนะจ๊ะออกงานกด กากบาทครับออกงาน แบบนี้เลย งานซ่อมถนนครับผม งานนี้จะใช้ มีเคสเดียวต่อชั่วโมงนะ เราจะเข้าไปดูนะครับว่ามันจะมีเคสให้เราไปซ่อมไหม ถ้าไม่มีเราก็อดเห็นในคลิปนี้ครับ เพราะว่ามีโอกาส 50% ที่จะมีเคสซ่อมถนน ปรากฏว่าไม่มีเสียดายแย่เลย ว้า เอ้ยหิวน้ำมะพร้าว นี่คืองานเก็บมะพร้าวครับ อ่ะ งานนี้ทำไงอีกแล้ว งานนี้ก็ง่ายๆเหมือนงานอื่นๆ สมัครงานก่อนเลย เปลี่ยนชุดครับ ให้เราวิ่งตรงดิ่งไปหาต้นมะพร้าวที่มีต้นมะพร้าวอยู่ จากนั้นก็ไปกด N ที่ต้นไม้ แล้วก็ทุบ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 กดทุบไปเรื่อยๆ จนกว่ามะพร้าวจะหล่นลงมา เอาละมะพร้าวหล่นลงมาแล้ว บ้า ไหนลูกมะพร้าวกด N เก็บเลย หลังจากนั้นเอาไปที่กระท่อมครับ เอามากดตรงนี้ นี่กด N เลย เราก็ได้มะพร้าวมาละ ง่ายๆมาก ออกมาที่ป่าบ้าง งานเก็บเห็ดครับงานนี้ สามารถเก็บเห็ดไปขายได้ สมัครงานอีกแล้วเหมือนเดิม เราต้องไปหาเห็ดให้ได้5 ดอก เก็บเห็ดให้ได้ไม่ใช่5 ดอก3เก็บ1 ดอกครับนี่ อยู่ตามต้นไม้เลยดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้ เห็ด ดอกที่2ครับ ใกล้ๆกันเลย และดอกสุดท้ายอยู่ด้านล่างเนินเลย ขั้นตอนสุดท้ายนำมาแพ็คพร้อมขายนะครับผม ง่ายๆมาก ชิวๆ วู้ เสร็จแล้วยัง อ้าวทำนานจังเลยอ่ะเสร็จแล้ว อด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 นี่คืองานชำแหละเนื้อหมูไอ้ หิวหมูเลย หมูอร่อยนะครับ มาสมัครงานครับ สมัครงานเสร็จเนี่ยให้เรามาซื้อมีดอันเล็กๆเพื่อเอาไว้ชำแหละเนื้อหมู การชำแหละนี่ชำแหละ5 ครั้งครับ แล้วจะเอาไปแพ็คได้ หมู1แพ็คมี5 ชิ้น จ้วงจ้วงไปแบบนี้เลยจ้วงชั่วชั่ว จ้วง ครบ5 ชิ้นหรือ5 ตอนก็เอามาแพ็ค เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมขายที่ตลาดจ้ะ เสร็จละโอ้ยง่าย งานใกล้ๆกันเลย งานชำแหละหูฉลามแล่เนื้อฉลามครับ สมัครงานคล้ายๆงานชำแหละเนื้อหมูเลย แต่อันนี้จะเป็นฉลาม ฉลามตัวบักเอฟเลย ซื้อมีดปึ๊บ พร้อมชำแหละครับ ตรงนี้ มีคนชำแหละมากมายเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นงานที่ยอดฮิตเหมือนกัน อันดับเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องไปจัดสรรกันเอาเอง ชำแหละไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบ เหมือนจะได้อะไรนะ ชิ้นเนื้อฉลามมาหรือเปล่า ประมาณนั้น ครบ10เมื่อไหร่เราก็เอาไปแพ็คครับ packaging เลยตรงนี้ โอ้ยเป็นห่ออะไรสีน้ำเงินน้ำเงินแปลกๆยาอะไรหรือเปล่า <laughs> เสร็จแล้ว เป็นไงกันบ้างครับ นับได้กี่งานที่เลเวล 1สามารถทำได้ <laughs> นับได้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมชวนเพื่อนๆเข้ามาดูเข้ามารับชม กดติดตามกดถูกใจ หรือกดแชร์ก็ดีครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมี เลเวล 3เลเวลสูงกว่านี้ รอชมกันเลย <laughs>